ครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมจะมารีวิวในส่วนของลูกเต๋าที่ จะช่วยท่านในการแก้ปัญหาเรื่องผ่าปากหรือแพ้สามเอียวนะครับ ชุดนี้นะครับเป็นชุดที่เอาไว้รับมือโดยเฉพาะนะครับ นอกจากนั้นนะครับผมยังจะรีวิวเพิ่มเติมอีกหนึ่งชุดนะครับเพื่อเอาไว้เปลี่ยนกันเล่นนะครับลูกเต๋าอย่างที่ผมแจ้งนะครับควรจะมีชุดเปลี่ยนเสมอนะครับ อีกชุดหนึ่งจะเป็นลักษณะของชุดที่ตึงอยู่อยู่แถวกลางนะครับโดยที่ไม่แก่จนเกินไปนักนะครับเพราะฉะนั้นปัญหาเรื่องสามเอี่ยวนะครับปัญหาเรื่องหนักบนนะครับตัดทิ้งนะครับสองชุดนี้จะช่วยท่านได้นะครับจะเป็นชุดไหนเดี๋ยวผมมาเฉลยช่วงท้ายนะครับเดี๋ยวมาชมการรีวิวลูกเต๋า ไปพร้อมกัน เขย่าปกตินะครับไม่ต้องมีอะไรมากนะครับ ห้าสี่สอง ลูกเต๋าจะช่วยท่านนะครับ ห้าห้าหก ครับ ได้ไปนะครับ ควรจะไปปรับน้ำหนักมือตัวเองดูก่อนนะครับว่า ลูกเต๋าไปลักษณะไหนนะครับให้เกิดความชำนาญความคุ้นชินนะฮะหกสองเอี่ยว ห้าสองสอง ห้าสองสองเห็นไหมฮะ โอกาสที่จะมาสามกับเอี่ยวเนี่ยถือว่าน้อยนะ หกห้าเอี่ยว สามสามสี่นะครับท่านใดชอบลูกเต๋าทรงประมาณนี้นะครับต้องไม่พลาดนะฮะ ห้าห้าสอง หกสี่สามเห็นนะฮะมาก็มาไม่พร้อมกันนะครับท่านใดที่มองหาเต่าลักษณะนี้อยู่ต้องไม่พลาดนะครับอย่างที่บอกนะครับคือปัญหาเนี้ยพอมันแก้ได้นะครับมันจะมีปัญหาเรื่องถ่วงบนเดี๋ยวมาดูอีกชุดหนึ่งนะครับที่จะใช้ในการเล่น อันนี้ผมเขย่าตามปกตินะครับไม่ได้มีการคัดนะฮะห้าสี่สี่ หกสองสอง เล่นได้ทั้งสี่สองและหน้าลายนะฮะ สามสามสองเห็นนะฮะเขย่ามาเกือบเป็นสิบเปิดแล้วนะครับสามกับเอี่ยวนี่ยังมาไม่พร้อมกัน หกสี่สี่อ่ะนะครับต่อไปนะครับ จะมารีวิวในส่วนของชุดที่สองนะครับชุดนี้เป็นการตึงเต๋านะครับให้อยู่ในระหว่าง แถวห้านะครับโดยที่ไม่แก่หรือไม่เข้มจนเกินไปนะครับมารับชมนะครับท่านใดที่มองหาลูกเต๋าเอาไปเล่นนะครับ สองชุดนี้นะครับอาจจะตอบโจทย์ท่านได้ในระดับหนึ่งนะฮะเพราะว่า ปัญหาของแต่ละคนแต่ละที่มีไม่เหมือนกันนะฮะเพราะฉะนั้นต้องเลือกลูกเต๋าให้เข้ากับตัวเองนะครับส่วนจังหวะเปลี่ยนเข้าเปลี่ยนออกเนี่ยอันนี้บอกเสมอเนาะก็คืออยู่ที่เทคนิคของแต่ละคนนะครับบางท่านอาจจะ เข้าห้องน้ำนะครับบางท่านอาจจะสามารถเปลี่ยนได้เลยโดยแจ้งลูกค้าอะไรก็แล้วแต่นะครับอยู่ที่ตัวท่าน มาดูชุดนี้นะครับ ชุดนี้จะเป็นการตึงเต๋าอยู่ประมาณนี้นะครับ มีสูงมีต่ำมีหกมีเอี่ยวมีสาม มีหกมีสี่มีห้านะครับแต่เต๋าจะไม่ทิ้งช่วงนะครับจะไม่ตายเทไปฝั่งใดฝั่งหนึ่งนะฮะ ห้าห้าสอง หกสามสองนะฮะ คือเล่นไฮโลทุกวันนี้นะครับเจ้ามือเนี่ยค่อนข้างที่จะเหนื่อยเหนื่อยตรงที่ว่าลูกขาทุกวันนี้ก็พัฒนาขึ้นเก่งขึ้นนะครับจะมานั่งคัด นะครับจะมานั่งคัดเต๋าจะมานั่งยกเต๋าตลอดทั้งคืนเป็นไปไม่ได้นะครับเหนื่อยนะฮะ เพราะฉะนั้นลูกเต๋าจะช่วยเราได้ในระดับที่ หกสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเลยนะฮะ ห้าห้าสอง หกหกเอียว เขย่าก็เขย่าน้ำหนักปกติของแต่ละท่านได้เลยนะฮะ ห้าสองสองนะฮะมีต่ำมีสูงมีสูงมีต่ำนะฮะ แต่ละ สังเกตนะครับเต่ามันจะตึงๆอยู่แถวสายกลางนะครับ จะไม่ลงล่างมาก สี่สองสองนะฮะท่านใดชอบเต่าทรงนี้นะครับบางที่นะครับเล่นกลมเล่นลาดนะครับ ปลดกระจายนะครับสองชุดนี้นะบอกเลย สองสามสี่นะฮะดูไปเรื่อยๆนะฮะ หกสี่สาม หกสี่สองนะฮะ น่าจะตอบโจทย์หลายท่านนะครับจากลักษณะที่สอบถามกันมาเยอะนะครับว่าแพ้ แพ้ประมาณนี้นะครับต้องทำยังไงสี่ห้าหก หกเอียวเอียวอ่านะครับมีเอียวนะครับ ต้องการเต่าที่โต้ไปวัดไปวัดมา ช่วยได้แน่นอนห้าสามสาม จะทรงประมาณนี้นะครับทั้งสองชุดนี้นะครับโอเคนะครับท่านใดมีปัญหาเรื่องแพ้สามเอี่ยว นะครับ แพ้สามเอี่ยวแล้วนะสอง ไม่ต้องการให้มัน ลักษณะหนักบนเกินไป ชุดที่สองเนี่ยก็จะตอบโจทย์ท่านนะครับจะขึงอยู่ประมาณนี้นะครับแถวห้าแถวสี่แถวสามอะไรประมาณนี้นะครับเพราะฉะนั้นนะครับท่านใดมีปัญหาเรื่องนี้นะครับก็สนใจติดต่อได้นะครับที่ร้านกินดี กินดีพาณิชย์นะครับสำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับขอบคุณทุกท่านนะครับสวัสดีครับ